เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมบ้านมันโยกวะ เฮ้ยเฮ้ย มีใครอยู่บ้านบ้างครับ เฮ้ยทำไมบ้านโยกวะ เหี้ยกูถอยก่อน เฮ้ย เอส บ้านมันโยกปะวะ
ใช่แผ่นดินไหว
ใช่ปะ
ใช่
ไอ้เชี่ย จะตื่นเลย หลอนเลยอ่ะ เชี่ย ออกกันมาทั้งซอยอ่ะ ใช่ครับบ้านมันโยกรู้สึกไหมอ่ะ
นี่ยังตกนึกว่าตัวเองแบบว่าหัวหมุนเอ๊ะทำไมมันเอียงไปเอียงมา
ใช่ นึกว่าเวียนหัวใช่ โหหลอนเลย
ยังงงเลยเมื่อกี้นั่งเอ๊ะทำไมมันโยกไปนึกว่าเป็นโรคสูงอายุ
ใช่ตอนแรกผมก็นึกว่าผมปวดหัวผมนั่งอยู่เก้าอี้อ่ะ แผ่นดินไหว เชี่ย แถวเสนาคนออกมาอยู่หน้าบ้านกันเต็มเลย
ดูเปิดดูข่าวกัน
ใช่
น่าจะหยุดแล้ว
ใช่เมื่อกี้นั่งอุ้ยทำไมมันโยกไปนึกว่าตัวเองเวียนหัว
หนีออกมาก่อน เนี่ยคนออกมาเต็มเลยนะ ฝั่งนู้น